สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสไลม์สายไหมวูวี่ฟูฟี่นะครับ รีวิวนะครับภายในอีกสามเดือน เยอะไปไหมภายในอีกสามเดือนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมของให้เสร็จกันก่อนนำมาฟังเสียงจิ้มกันนะครับ ถ้าเสียงจิ้มไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แผ่ได้ด้วยนะครับ นิ่มมาก เราจะลงในอีกสามเดือน น่าจะเป็นเดือนอันนี้เดือน น่าจะเป็นเดือนตุลามั้ง เพราะว่าอันนี้สูตรน้ำลายเอเลี่ยน ถ้าใครไม่มีอะไร ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ นี่ครับดู สามารถเล่นกับพัดลมได้ด้วย มัน ไม่ใช่เป็น มันยืดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องของการแผ่ เราต้องแผ่ให้มันเยอะๆหน่อย ถ้ามันแผ่น้อยไปอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีมุกหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสีมุกก็ขอให้ เอิ่ม กดแสดงความคิดเห็นข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันจะ แต่ว่ามันค่อนข้างเหลวหน่อยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมน่าจะลงเป็น ลงไปแล้วมั้งที่ใช้แบบน้ำยากันเหลวนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าสไลม์ใครเหลว เอาละครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามและกดไลค์และสไลม์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย